พื้นฐานด้านนิรภัยการบิน Fundamental องค์ประกอบตัวแรกของ The Big Five ซึ่งเป็นส่วน เสริมสร้างความมั่นคงของโครงสร้าง นิรภัยการบินนั้น ขึ้นอยู่กับการวางรากฐานที่หนาแน่น แข็งแรง เพื่อเป็นการรองรับโครงการนิรภัยการบิน รากฐานในทางนิรภัยการบินเป็นส่วนสำคัญอย่างยิ่งสำหรับบุคคลที่เกี่ยวข้องกับโครงการนิรภัยการบิน โดยเฉพาะ นายทหารนิรภัยการบินเป็นผู้ดำเนินการโครงการและผู้บังคับบัญชาซึ่งเป็นผู้ควบคุมนโยบาย และมีความรับผิดชอบต่อโครงการ การปลูก ฐาน ด้านนิรภัยการบินนั้น ก็ทำได้หลายวิธีด้วยกันดังต่อไปนี้นะครับ Aircraft Accident Past History คือการ ศึกษาจากประวัติศาสตร์อากาศยานอุบัติเหตุในอดีต Organizational Foundation พื้นฐานทางด้านการจัดการของหน่วย ย่อมมีส่วนสนับสนุนการวางพื้นฐาน ด้าน นิรภัยการบิน ไปด้วยในตัวนะครับ Basic Knowledge from Investigative Technique ความรู้มูลฐานเกี่ยวกับเทคนิคการสอบสวนหาสาเหตุ ที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุ Education Innovation and Safety การได้รับการศึกษาทางเทคโนโลยีด้านการบิน และนิรภัยการบิน Job Experience ประสบการณ์ด้านการบินและงานนิรภัยการบิน Recognition การรู้จักหยิบยกเอาวิชาความรู้มาใช้งานได้นะครับ